Cotora ชุดล้างแอร์ครบเซ็ตสินค้าคุณภาพคุ้มค่าเกินราคา คุณภาพยังไงไปดู โฟมล้างแอร์นวัตกรรมใหม่สูตรผสมจากประเทศสวีเดน มี safety lock ช่วยให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มาพร้อมหัวฉีดแรงดันพิเศษ ทะลุทะลวงถึงด้านหลังแผงคอยล์เย็น หลอดไม่หายสามารถพับเก็บได้ โฟมมาช่วยดันฝุ่นและขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ยังช่วยยับยั้งเชื้อโรคและแบคทีเรียอีกด้วย โฟมที่ฉีดจะละลายกลายเป็นน้ำไม่ทำให้ท่อตัน นอกจากนี้ยังสามารถใช้ฉีดทำความสะอาดพัดลมกรงกระรอกได้อีกด้วย แอร์กลับมาเย็นฉ่ำสดชื่นหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ยังไม่หมดเท่านี้ แถมฟรีท่อสายยางสำหรับล้างแอร์รถยนต์ ก่อนใช้งานให้ดับเครื่อง จากนั้นสอดท่อเข้าไปในแอร์จนสุดสาย แล้วฉีดค้างไว้จนกว่าโฟมจะเอ่อล้นออกมา ท่อสายยางพร้อมหัวทองเหลืองสามรูเล็กพิเศษ ช่วยให้เนื้อโฟมละเอียดมากขึ้น ฉีดได้ปริมาณมากแม้อยู่ในช่องแคบแอร์รถยนต์ โฟมที่ฉีดจะละลายกลายเป็นน้ำ แล้วไหลออกท่อนำทิ้งใต้รถเอง ไม่ต้องล้างน้ำตาม ทิ้งไว้ขั้นต่ำ หกสิบ นาที จากนั้นสตาร์ทรถใช้งานได้เลย กระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงบรรจุน้ำได้สูงสุด สอง ลิตร หัวฉีดปรับได้ สอง แบบ แรงทะลุทะลวงสะอาดไปจนถึงด้านหลังแผงคอยล์เย็น มีระบบกลไกฉีดน้ำอัตโนมัติ ไม่ต้องกดให้เมื่อยมือ กระบอกน้ำมาพร้อมก้านฉีดยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ช่วยให้สามารถเข้าถึงในที่แคบได้เป็นอย่างดี สามารถเปิดฉีดค้างไว้ได้นานสูงสุดถึง หกสิบ วิ และฉีดน้ำได้ไกลถึง สาม เมตร วัสดุแข็งแรงคงทนรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบ กิโล อายุการใช้งานยาวนานไม่พังง่ายแน่นอน มีจุกสำหรับปล่อยแรงดันลมออก ไม่ต้องเสียเวลาเปิดกระบอกออกเลย นอกจากนี้เมื่อไม่มีน้ำในกระบอกยังสามารถปั๊มเพื่อฉีดไล่ฝุ่นตามซอกตามมุมได้อีกด้วยอเนกประสงค์จริงๆ ผ้าครอบล้างแอร์ ผ้าคุณภาพสูงใช้งานง่าย เหนียวหนา แข็งแรงคงทน มาพร้อมท่อทิ้งยาว สอง เมตร รองรับน้ำหนักน้ำทิ้งได้ดี ไม่ต้องกลัวรั่ว ไม่ต้องกลัวขาด กระชากให้ดูกันไปเลย สามารถใช้สวมกับแอร์ได้ตั้งแต่ขนาด เก้าพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู หรือแอร์ที่มีความยาวตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร นั่นเอง เมื่อใช้งานเสร็จแล้วสามารถพับเก็บใส่ถุงได้ง่ายดายช่วยประหยัดพื้นที่ได้มากเลยทีเดียว สินค้ามีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ